สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันกับน้องครีมเสรีไทยรถสวยนะคะพี่ๆคะวันนี้นะน้องครีมก็จะพาพี่ๆเนี่ยมาเลือกดูเลือกชมรถกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆคะวันนี้เราก็จะมารีวิวรถให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยได้ดูกันนะ บอกได้เลยว่าของเราเนี่ยมีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะพี่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถตู้รถกระบะนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยน้องครีมเลือกที่จะรีวิวคันนี้ให้พี่ๆเลยค่ะพี่ๆคะสำหรับเจ้า Toyota yaris ATIV 1.2 sports คันนี้ค่ะพี่ๆค่ะปี 2022 ไมล์ 70,000 กิโลราคาแค่ 419,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะคันนี้บอกได้เลยว่าได้รถปีใหม่ไมล์น้อยราคาถูกมาด้วยสำหรับเจ้าคันนี้นะตัวรถจะได้เป็นสีดำเลยค่ะ ตัวรถจะได้เป็นสีดำมาแบบนี้เลยสำหรับไฟของเขาบอกได้เลยว่าคือออกแบบมาสวยหรูดูโก้มากๆเลยนะพี่ๆค่ะนี่คือมีความแบบ เฉียบคมอ่ะ มีความโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะพี่ๆ แล้วคันนี้นะได้เป็นสีดำมาด้วยนะคะพี่ๆคะกระจังหน้าสีดำโลโก้โครเมียม สวยใสไร้สนิมนะเราพามาดูในส่วนของแม็กกันบ้างดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะแม็กก็จะได้มาเป็นแม็กเดิมๆจาก Toyota ให้แบบนี้เลยหน้าเงาร่องดำมาให้นะคะ ยางก็คือดอกยางหนาๆเลยนะคะพี่ๆขายางดอกยางหนาๆมาให้เลย พี่ซื้อไปก็คือขับได้ยาวๆแน่นอนค่ะ แล้วเป็นยางอย่างดีของ Maxxis ด้วยนะ อ่ะเรามาดูกันต่อค่ะ ในส่วนของกระจกก็จะได้มาเป็นสีดำแบบนี้เลยนะ คิ้วกันทรงกันสาดคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็มีในส่วนของสัญญาณเตือนด้วยนะ สัญญาณกันขโมยนะพี่ๆขาแล้วก็คันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะคะพี่ๆขาด้านหลังเนี่ยก็จะได้สปอยเลอร์ด้านหลังมาที่ปัดน้ำฝนมาให้ตัวไล่ฝ้าต่างๆให้นะพี่ๆขาอันนี้ก็คือด้านหลังนะเขาก็จะมีโลโก้ยาริสมาให้นะคะพี่ๆขาแล้วคันนี้เนี่ยคือดูได้เลยนะ สภาพคือใหม่มากๆเลยนะ สภาพใหม่มากๆเลยนะพี่ๆขากล้องมองหลังคันนี้ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยด้วย นี่ ตัวกล้องมองหลังติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดู ด้านหลังกันก่อนเลยดีกว่าค่ะพี่ๆคะสำหรับคันนี้นะ ตัวฝาหลังค่ะพี่ๆคะจะเป็นโช้คเปิดแบบนี้เลยแล้วคือน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเม็ดองเม็ดอาร์ตกลมสวยทุกจุดทุกเม็ดค่ะพี่ๆคะเพราะว่าของเราเนี่ยเรารับประกันเรื่องเครื่องยนต์และเกียร์เนาะรับประกัน 2 ปีหรือ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนให้ด้วยค่ะพี่ๆคะรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้100%แน่นอนนะสำหรับคันนี้ค่ะพี่ๆขาด้านหลังก็จะได้มาในส่วนของถาดรอง Toyota มาให้แบบนี้เลยนะ ด้านล่างเขาก็จะมีให้ ในส่วนของ นี่ตัวปะยางปะล้อนะคะพี่ๆคะมีตัวน้ำยาปะลงปะล้อให้แล้วเรียบร้อยเลยนะ ด้านหลังก็จะมีไฟส่องให้แบบนี้นะคะพี่ๆคะเบาะก็คือสามารถพับได้เนาะโอ้โหคันนี้บอกได้เลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆนะคะพี่ๆคะราคาแค่ 419,000 บาทเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูด้านหลังกันนิดนึง โอ้โห คันนี้บอกได้เลยค่ะพี่ๆคะได้เป็นเบาะหนังมาแล้วเรียบร้อยเลยสำหรับตัว 1.2 sports นะพี่ๆจ๋าได้เป็นเบาะหนังมาเลยแล้วมาพร้อมการเดินด้ายแบบสีน้ำเงินนะพี่ๆตัดกับตัวรถสีดำบอกได้เลยว่าลงตัวมากๆค่ะพี่ๆคะปกติเนี่ยถ้ารถด้านนอกสีดำใช่ไหมด้านในเขาจะทำเป็นสีขาวเนาะพี่ๆคะแต่ว่าคันนี้คือจัดมาให้เลยคุมโทนมาให้แบบนี้เลยนะสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้2ตำแหน่งซ้ายขวานะคะพี่ๆขาภายในพรมต่างๆได้มาเป็นของเดิมของแท้จาก Yaris ให้เลย นี่ คือเขาก็จะมีในส่วนของลำโพงมาให้นะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหน้ากันบ้างดีกว่าสำหรับตัว 1.2 sports คันนี้นะคะพี่ๆค่ะ คันนี้นะบอกได้เลยว่าหน้าจอทัชสกรีนมาให้แล้วด้วยนะคุณพี่ขาเดี๋ยวน้องครีมสตาร์ทให้ดูนะพี่ๆขาคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะแต่ว่ากุญแจเนี่ยจะยังได้มาเป็นเบ้าเสียบนะคะพี่ๆขา นี่ โอ้โห เปิดปุ๊บก็คือแอร์เย็นชุ่มฉ่ำกันเลยค่ะพี่ๆขาอย่างที่บอกไปนะว่าคันนี้เนี่ยตัวรถนะคะพี่ๆขาจะได้มาเป็นสีดำโอ้โหเสียงเพลงดังชัดเจนมากนะ ก็คือเราสามารถเบาได้จากตรงนี้เลยนะคะพี่ๆขา คันนี้นะพี่ๆขาภายนอกตัวรถเนี่ยจะได้มาเป็นสีดำใช่ไหมคุณพี่แล้วด้านในค่ะพี่ๆขาโอ้โห คุมโทนดำมาให้เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ control หน้ารถค่ะพี่ๆขาเพดานต่างๆคุมโทนสีดำมาให้แบบนี้เลยสวยงามมากๆไม่ค่อยมีนะคะพี่ๆขา รถที่ด้านนอกสีดำเนี่ยด้านในจะเป็นสีดำมาให้ทั้งคันแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะ control ด้านหน้าเพดานต่างๆนะคะพี่ๆขาพวงมาลัยก็คือจัดสีดำมาให้ทั้งเซ็ตทั้งคันสวยหรูมากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะเอาใจคนที่สายชอบสีดำกันเลยนะพี่ๆคะแล้วคันนี้เนี่ยมาพร้อมเลขไมล์แค่ 78,000 กิโลเท่านั้นรับประกันด้วยพี่ๆคะว่าเป็น ใหม่แท้ 100%นะ ของเราค่ะพี่ๆคะมีบริษัทที่เชื่อนะ เป็นบริษัทชั้นนำจากประเทศเยอรมนีนะคะพี่ๆคะตรวจสอบโครงสร้างภายนอกภายในให้ 274 จุด มั่นใจได้เลยไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำใหม่แท้ 100%แน่นอนค่ะพี่ๆคะเพราะว่าของเราเนี่ยเขาก็จะมีผลตรวจรองรับให้เนาะพี่ๆสามารถทักมาดูผลตรวจกันก่อนได้นะคะพี่ๆคะในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็คือจะได้มาแบบสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะพี่ๆได้พวงมาลัยสภาพใหม่ๆแบบนี้มาเลยแล้วคือดูการเดินด้ายของเขานะจะเป็นแบบด้ายน้ำเงินมาให้ทั้งคันเลยนะคือสวยมากๆนะพวงมาลัยสามารถรับสายวางสายได้นะคะพี่ๆขาหน้าจอเจ้าคันนี้ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนมานะนี่ก็คือสามารถเลือกได้นะคะพี่ๆคะแล้วเป็นหน้าจอแท้จาก Toyota ให้แบบนี้เลยมีโลโก้ Toyota มาให้นะโลโก้ Toyota มีมาให้นะพี่ๆคะสามารถตั้งค่าต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นตั้งค่าเสียงตั้งค่าเอฟเฟกต์จอแสดงผลค่ะพี่ๆคะนี่สามารถตั้งค่าธีมได้ด้วยนะแล้วก็มีในส่วนของระบบตั้งค่าภาษานาฬิกาต่างๆนะคะพี่ๆคันนี้ก็คือสามารถทำได้หมดเลยนะแอร์อันนี้เป็นแบบปรับออโต้ให้แล้วนะคะแอร์ก็คือเย็นชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะนี่ ฝั่งนี้จะเป็นองศาแอร์นะคะพี่ๆคะนี่ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นแรงลมนะว่าแบบอยากให้เย็นเท่าไหร่ก็คือสามารถปรับได้เลยนะคะตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้ 2.2 ตำแหน่งนะคะพี่ๆคะเกียร์คันนี้ได้เกียร์แบบออโต้ขั้นบันไดนะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเบรกมือเป็นแบบ manual มาให้นะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าดวงไฟยังติดยังใช้งานได้ทุกจุดทุกตำแหน่งแน่นอนนะคะพี่ๆคะม่านบังแดดมีมาให้มาพร้อมกระจกทางซ้ายและขวาเลยนะกระจกมีมาให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะปุ่มปรับต่างๆเป็นแบบปรับออโต้ให้นะ นี่ ปรับกระจกสามารถทำได้นะคะพี่ๆขาคือใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะแล้วคันนี้คือชอบมากพี่ขาเพราะเขาเนี่ยฟรีดาวน์ได้ด้วยนะสำหรับเจ้าคันนี้ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหาคันนี้อยู่นะคะรีบทักเข้ามาหาน้องครีมได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นสายตรงหาน้องครีมนะ092 966 7083 092 966 7083น้องครีมเสรีไทยรถสวยสามารถค้นหาได้ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางทุกแบบแอปพลิเคชันเลยค้นหาว่าน้องครีมเสรีไทยรถสวยได้เลยนะใครที่มาออกรถกับน้องครีมนะคะพี่ๆค่ะน้องครีมให้ส่วนลดไปเลย 5,000 บาทแบบไม่ต้องลุ้นให้ส่วนลดไปเลย 5,000 บาทแบบไม่ต้องลุ้นนอกจากนี้ยังมีของแถมให้เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานหรือว่าจะเป็นในส่วนของสมาร์ทชัวร์บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงพี่น้ำมันหมดหม้อแบตหมดรถเสียสตาร์ทไม่ติด สายตรงหาสมาร์ทชัวร์ได้เลยเรามีทีมงานเนี่ยช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แค่นี้ยังไม่พอนะเรายังมี ของแถมคือแบบเยอะมากพี่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นขับฟรี 90 วันขัดเคลือบสีให้ใหม่ทั้งคันค่ะพี่ๆค่ะหรือว่าก่อนออกรถเนี่ยก็จะมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะพี่ๆค่ะแล้วก็จะเป็นในส่วนของทีมช่างของเสรีไทยเองเนี่ยมีตรวจเช็คให้อีกรอบหนึ่ง30 รายการนะคะพี่ๆค่ะนอกจากนี้เนี่ยก็คือมีบริษัททิเชอร์นะเขาให้ผลตรวจด้วยนะคะพี่ๆค่ะก็คือใครสนใจคันไหนเนี่ยสามารถทักมาขอดูผลตรวจก่อนได้นะคะพี่ๆค่ะก็คือพี่มั่นใจได้เลยนะดูรถไม่เป็นก็ออกรถกับเสรีไทยได้นะคะพี่ๆค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยรถคัดเกรด A มาแล้วดีจริงสวยจริงมีคุณภาพจริงแน่นอนนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะน้องครีมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะพี่ๆค่ะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยบ๊ายบาย